ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอนวิธีลบ Minecraft แบบถาวร เดี๋ยววันหนึ่งขอเปิดเพลงฟังก่อนไม่งั้นอยู่ไม่ได้ เพลงอะไรดี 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 พอแล้วสัส เอาเวน เรือเล็กคนออกจากฝั่ง ดังไปดังไปดังไป โอ เค เนี่ย ไปที่ Start พิมพ์ เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ enter เอ่ม ตรงนี้ก็ เนี่ยเห็นไหมไฟล์ Minecraft ไฟล์ Minecraft delete แม่ง เท่านี้เกม Minecraft ก็จะไม่อยู่ในคอมคุณอีกต่อไป และอย่าลืมลบไอ้พวกนี้ด้วยนะ ที่มันอยู่ที่มันรกๆอยู่หน้าเดสก์ท็อปเนี่ย สำหรับคนที่จะลงใหม่หรือไม่ก็ลบไปเลยประมาณนั้นนะ อืม แค่นี้เหรอ แค่นี้ครับ เท่านี้ก็อะไรเกี่ยวกับ Minecraft ก็ไม่มีละ อ้าว อ๋อ อันนี้คือการ ตัว setup ตัวติดตั้ง ไม่เกี่ยว เอาละทีนี้คอมพิวเตอร์คุณก็จะปลอดภัยจาก Minecraft ไปใช้แล้ว ทุย เคเคแค่นี้แหละ บอกแค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า